สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องมาคุยกันถึง เล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เก็บไปก่อนตัวนี้ไม่มีอะไร ในกาซ่อมนิดหน่อย อที่จะเห็นนะครับที่เห็นอยู่ใน รูปคือ เจ้าตัว <coughs> สเปซ นะฮะผมจำรหัสไม่ได้หรอกตัวนี้อ่าตัวนี้นานมากแล้วสวยครับหล่อมากเลย หล่อนะฮะอ่าเรื่องของเรื่องก็คือ ก็มีสมาชิกนะครับแกไลน์มาถามแก message มาถามนะฮะว่า มีอะไหล่ของเจ้าตัวนี้ไหม อ่าเป็นอะไหล่ฝาหลังนะฮะ อ่าก็มีผมก็เลยเอ่อที่ตอบไปเนี่ยก็คือไม่มี นะฮะอ่าก็เลย search เข้าไปดูใน กลุ่มก็มีคนนำมาขายโดยที่ ระบุมาว่า อะไหล่ฝาหลังไม่มีนะฮะ คนขายเท่าที่คุยกันนะฮะคนขายเนี่ยดีมากก็ตอบหมดเลยนะฮะตอบทุกอย่างเครื่องไม่เดินนะครับอ่าก็มีเสนอมาสองเรือนนะฮะ อ่าผมก็เห็นละเท่และสวย โดยปกติแล้วนาฬิกา ที่จะซื้อมาทำอะไหล่นะฮะตัวนี้จริงๆก็คือต้องมาทำอะไหล่นั่นแหละเพราะว่า ปกติผมซื้อผมทำอะไรทั้งนั้นแหละฮะคือซื้อมาใช้เองก็มีก็มีบ้างแต่ซื้อมาแล้วมาซ่อมมาขายเนี่ยไม่มีนะผมไม่ขายของมือสอง นะฮะ อ่าทีนี้เรือนเนี่ยค่อนข้างหล่อเลยแหละ ผมก็เลยกะว่าได้มาปั๊บก็ คงจะ ซ่อมเอามาใส่ก่อนแล้วก็รอทำอะไร อ่ะทีนี้ก็จะมีคำถามว่าอ่ะแล้วแกจะใส่ยังไงฝาหลังก็ไม่มี หรือแกหลอกลูกค้าเหรอช้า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 หน่อยแน่ แต่นี้หลอกลูกค้าหลอก เอฟ ซี หลอกสมาชิกนะฮะว่าไม่มีฝาหลัง อ่ะวันนี้เราจะมาเฉลยกันทั้งหมดเลย ว่า หลอก เอฟ ซี มันได้ไหมหลอกไปหรือเปล่าหลอกไปแค่ไหน นะครับอ่าเรามาคุยกันถึงเรื่องของเจ้าตัวสเปซนะครับสเปซตัวนี้ผมเคยขายนะฮะมันจะมีประมาณมีสองรุ่น มีสองรุ่นละรุ่นละ สองสีถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่ารุ่นแรกรุ่นหนึ่งมันก็จะเป็นคาร์บอนตัวลักษณะอย่างนี้เลยคาร์บอน อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัวโลหะนะครับอันนี้สายเขามีมาให้นะฮะแต่ผมจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้ว อะไรขายได้ขายขายไปก่อนแหละชั่วโมงนี้ อ่า แล้วก็เจ้าตัวในแต่ละแต่ละเรือนก็คือตัวโลหะกับตัว คาร์บอนมันก็จะมีสองสีเท่าที่จำได้คือดำกับน้ำเงินนะฮะตัวนี้ผมขอเช็คอะไรขอเช็คตัวเรือนนิดหนึ่งเพราะผมไม่รู้จักเจ้าตัวนี้เลยนะฮะเคยขายก็จริงแต่ไม่รู้จักเลยขอดูตัวกระจกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน กระจกธรรมดานะฮะกระจกธรรมดา เอาเครื่องโฟกัสอะไรกันนี่กระจกธรรมดา อ่ะพอรู้ละเดี๋ยวเราจะได้คุย อ่าตัวนี้เราก็ยังจริงๆแล้วเรายังสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ ขายมาเพื่อทำอะไรเราไม่รู้เลยว่ามันถูกเปลี่ยนมาหรือเปล่านะฮะคนขายดีมากๆนะครับไม่ได้ต่อว่านะฮะคนขายดีมากๆแม้แต่ฝุ่นเม็ดหนึ่งเขายังบอกผมเลยว่ามีฝุ่นอยู่ข้างในนี้เม็ดหนึ่ง <laughs> อ่ะ เจ้าเรือนนี้ ขาย ผลิตเอามาขายเมื่อประมาณสักห้าปีได้นะถ้าบวกลบนิดหน่อย นะอาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อยผมจำไม่ค่อยแม่น ช่วงนั้นก็คือฮาอยู่พักหนึ่ง นะครับเราก็จะมี ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีรุ่น รุ่นแลนอ่ารุ่นทหารบก รุ่นซีอ่ารุ่นทหารเรือแล้วก็รุ่นแอร์ก็คือรุ่น ทหารอากาศตัวนี้มันรุ่น space อ่ะมันจะเป็นรุ่นทหารอะไรดีอ่ะ สำหรับนักบินอวกาศ อ่า ตัวนี้จริงๆแล้วค่อนข้างสวยนะฮะผมว่าสวยดีไซน์ได้ดีเลยเครื่องน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเจ้าแปดแปดสามหนึ่งนะครับก็คือจะมีสี่ สี่เข็มก็คือมีเข็ม จี เอ็ม ที เพิ่มมาด้วยนาฬิกาของ Luminox นะฮะ รุ่นที่มีเข็ม จี เอ็ม ที มีน้อยรุ่นมาก เท่าที่เห็นเนี่ยมีแปดแปดสามหนึ่ง อ่า เอฟ หนึ่งเจ็ด ตัวล่าสุด แล้วก็เจ้ารุ่นนี้แหละ เห็นอยู่สามรุ่นนะฮะอาจจะมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่ารุ่นอื่นๆที่ขายในต่างประเทศเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ น้อยมากรู้น้อยมากรุ่นที่ไม่เข้าเมืองไทยนี่จะไม่รู้เลย อ่าแต่ด้วย หลายๆด้วยผมว่าสองข้อนี้แหละจึงทำให้ตัวเนี้ยยอดขายไม่ค่อยดี นะครับยอดขาย ด้วยด้วยราคาและโครงสร้างราคาก็คือเจ้าตัวนี้ ราคาน่าจะประมาณนะฮะประมาณเท่ากับรุ่นแปดแปดสามหนึ่งซึ่งแปดแปดสามหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นกระจก sapphire แล้วนะแปดแปดสามหนึ่งราคาขายถ้า หน้าร้านเนี่ย ลดแล้วมันก็จะประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ตัวเนี้ยราคาประมาณนี้เลย แต่เกิดอะไรขึ้นทำไมมันจึงราคาจึงยอดขายสู้แปดแปดสามหนึ่งไม่ได้ เหตุผลก็คือที่เทียม อ่าให้ดูที่เทียมนะครับ เจ้าตัวเลขหนึ่งถึงสิบสองเราเรียกว่าตัวหลักนะฮะตัวนี้คือตัวเข็มเข็มนี่ก็คือเข็มปกตินี่แหละ แต่ว่าเจ้าเข็มวินาทีไม่มีที่เทียมนะฮะที่เทียมมันไปปรากฏอยู่ที่ เข็ม จี เอ็ม ที เห็นไหมฮะอ่าต่างกันนะครับต่างกันแปดแปดสามหนึ่งนะฮะแต่แต่สามหนึ่งเข็ม จี เอ็ม ที ไม่มีที่เทียมอ่าและตัวที่ทำให้เจ้าตัวเนี้ยแป๊ก ก็คือ ไม่รู้เขาจะด่าผมไหมเนี่ย อ่าให้สังเกตเข็มอ่า ที่เทียมที่เข็ม จี เอ็ม ที นะฮะ เป็นที่เทียมไซส์เล็กนะครับซึ่งปกติจะใช้กันอยู่ในเข็มวินาทีของ Luminox เห็นนะฮะ เขาเอาที่เทียมไซส์เนี่ยมามาติดอยู่ที่ตรงตัวหลักทุกตัวเลย ปกติตัวนี้จะต้องเป็นที่เทียมไซส์ใหญ่ แต่นี้ติดไซส์เล็กลงไปจึงทำให้ในเวลากลางคืน วงรอบตัวหลักเนี่ยแทบไม่เห็นเลย แทบไม่เห็นเลย เห็นแต่ตัวเข็ม นะฮะก็จะเห็นสามเข็มนี่แหละ อ่าตัวนี้ ถ้าไม่ติดที่ตัวเนี้ยหล่อเลยนะฮะผมลองเอามาใส่ ยืนหน้าห้างครึ่งชั่วโมงสาวๆเดินผ่านเลย ทักทันทีแล้วเดชใช่ไหมเนี่ย โอ้ยิ้มก็ยิ้ม อ่ายืนต่ออีกสิบนาทีถอดนาฬิกาออก สาวๆอีกกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมา เฮ้ยนี่มันนักคอมนี่หว่า อ้าว นั่นนะสิ ใส่แล้วหล่อเลยนะฮะผมบอกเขาเลยว่าเรือนนี้ใส่แล้วหล่อใครมีไว้เนี่ย แต่ แล้วแต่ชอบนะฮะแล้วแต่ชอบแต่ข้อเสียมันก็คืออย่างที่ผมว่า นะฮะ อย่างหล่อเลย อ่าตัวนี้เป็นคาร์บอนสี่สิบนะครับไม่ใช่คาร์บอนยี่สิบนะฮะ ตัวคาร์บอนตรงนี้เป็นสีออกเทาๆหน่อยๆอ่ะทีนี้เราก็จะมาคุยกันว่า แล้วผมซื้อเรือนนี้มาเพื่ออะไรแล้วมันจะใส่ได้เหรอจะใส่ยังไง ระบบกันน้ำมันจะใช้ได้ไหมอ่า เรือนนี้จริงๆแล้วผมมีความรู้เกี่ยวกับเจ้าตัวสเปซน้อยมาก นะฮะอะไหล่แต่ละชิ้นผมไม่มีเลยนะครับไม่มีอะไหล่ชิ้นเดียวที่ผมมีสำหรับเจ้าตัวสเปซคือถ่าน แบตเตอรี่นี่แหละ ส่วนอื่นไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ขอบ bezel นะฮะขอบ อ๋อย ขอบ bezel เข็มหน้าปัดตัวเรือนมยมแกนไข เครื่อง ไม่มีเลยนะฮะผมไม่มีเครื่องเครื่องตัวนี้ใช้ คล้ายๆกับตัว Color Mark นะครับแต่ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวเนื่องจากมันมีเฟืองเข็ม อ่าสี่อันในขณะที่เฟืองเข็มของตัวทั่วไปมันจะมีสาม นะครับฝาหลังผมก็ไม่มีนะฮะไม่มีแม้แต่น็อตผมก็ไม่มี น็อตตัวนี้ไม่เหมือนใครนะครับน็อตตัวนี้ อ่าไม่เหมือน Luminox ทั่วไปเป็นน็อตที่เป็นหัวแฉกกระบาดแบบตื้นๆ เหมือนกับเจ้าตัวแปดแปดสามหนึ่งรุ่นแรก แปดแปดสามหนึ่งมีสองมีสองเวอร์ชันนะฮะเวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะมีน็อต ตัวผู้แล้วก็น็อตตัวเมียฝังอยู่ที่ตัวเรือน นะอันนี้จะเหมือนเวอร์ชันแรกเลย ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าจึงทำให้มันแปลก อ่าเราดูด้านหลังครับว่าผมจะใส่ทำไมผมจะใส่เรือนนี้ทำให้ผมเกิดไอเดียขึ้นมาอย่างหนึ่ง ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องใช้ฝาเดิมของมัน นี่ครับ อันนี้ฝานะฮะนี่ฝา อ่าฝานี่คือกระจก กระจกหน้าปัดนี่แหละแต่ว่าผมใช้กระจก ไซส์ที่มันพอดีกับตัวนี้นะฮะ ส่วนไอ้เจ้าขอบดำๆที่เห็นเลอะๆอยู่เนี่ย นี่คือยางกันน้ำ อ่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงใส่ได้ตามสบาย ลงน้ำได้เลยอ่า อ่าพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม้ปกติชอบโม้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้โม้ นะครับ อ่าแช่ให้ดูเลยนะฮะแช่ให้ดูเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้คุยกันนะถ้าแช่แบบนี้ อ่ะ สังเกตเครื่องนะฮะสังเกตเครื่อง ปกติ สำหรับเรือนนี้จริงๆแล้วนะเอาจริงๆเลยนะครับจิตดี เรือนนี้เนี่ย ชอบเอาไว้ใส่เอง อาจจะไม่ทำอะไรด้วยซ้ำไปใครเสียมาจะซ่อมตัวนั้นให้ ยกเว้นว่ามันสาหัสจริงๆจะต้องเปลี่ยน body เพราะว่าตัวเครื่องยังไงมันก็ซ่อมได้อะ ยกเว้นว่ามันถูกไฟไหม้มาเนี่ย อันนั้นคือไม่ต้องซ่อมกันแล้ว อ่าให้สังเกตดูนะฮะ เปิดไฟให้ดูด้วยโอ้ไฟกับดูไม่ชัด อ่าเดี๋ยวให้ดูไฟชัดๆนะฮะ ต่อนะครับอุบัติเหตุนิดหน่อย อ่าก็ เรื่องนี้เรียบร้อยก็เราทำให้ให้มันสมบูรณ์แบบเลยก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะอาจจะเห็นเลอะๆ ถ้าเลอะๆอย่างนี้แล้วไม่ชอบเนี่ย วิธีนะครับง่ายๆตัดสติกเกอร์แปะเลย หรือไม่ก็ลงสีเอาตามที่ชอบเลยอันนี้ผมทำแบบหยาบๆนะครับแค่พอใส่เล่นๆปิดเพราะเนื่องจากมันอยู่ด้านหลังของตัวนาฬิกา นะฮะถ้าเราใส่เนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยตอนนี้เจ้าตัว ซิลิโคนเหลวตัวนี้มันยังแฉะๆอยู่นะฮะก็เลยใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันติดมือ อ่าก็รอแล้วครับอ่านาฬิกาลักษณะนี้เหมาะสำหรับคนกลุ่มใดบ้าง อ่าคนที่ต้องการความแตกต่างนะฮะก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่าส่งมาได้ได้ทุกรุ่นนะฮะเจ้าตัว Luminox พวกนี้เนี่ยสามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นฝาเกลียวหรือว่าฝาน็อตสี่ตัว ทำได้หมดนะครับอ่าโอ้อันนี้ค่าทำเหรอ สามร้อยผมก็ทำให้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรมาก นะครับอ่านาฬิกาแบบนี้เหมาะกับคนกลุ่มที่สองก็คือคนที่ชอบรื้อเครื่องนาฬิกาเอง นะฮะอยากรู้เหลือเกินว่านาฬิกาเครื่องมันหน้าตาเป็นยังไง ไม่ต้องเปิดเนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ ดูได้ตลอดเวลาอยากเปิดดูเมื่อไหร่ก็พลิกขึ้นมาดูใครบอกขอดูเครื่องหน่อยก็พลิกให้ก็ดูเลย นะฮะ อ่ากลุ่มที่สามก็คือกลุ่มคนที่ชอบเอานาฬิกาให้เพื่อนยืม อ่าอย่าคิดว่าไม่มีนะครับนาฬิกาให้เพื่อนยืมเคยมีในเคสเก่าๆที่เคย ทำ นะฮะ อ่าเดี๋ยวเล่าเท้าความให้ลองเปิดดูในคลิปเก่าๆก็มีนะครับอ่าเจ้าของนาฬิกาใช้นาฬิการุ่นสาม หนึ่งแปดแปดศูนย์ แต่จำไม่ได้ว่าแปดแต่ว่าเป็นเป็นรุ่นที่เลิกผลิตแล้วนะฮะไม่ใช่ตัวขาวดำด้วยเป็นตัวที่สวยเลยแหละ อ่าเพื่อนก็ ยืมไปผมมั่นใจนะฮะว่าเจ้าของเนี่ยตอนเอาไปเนี่ยก็คงจะได้ตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วแต่เพื่อนก็อยากจะตั้งอีกอ่าให้ทำยังไงอะอยากตั้งอะ ทีนี้เขาไม่รู้นะฮะว่านาฬิกาเนี่ยมันเป็นเกลียว ที่มะยมนะครับ เกลียวมะยมก็คือคุณต้องคลายเกลียวก่อนจึงจะ สามารถตั้งอะไรได้ถ้าไม่คลายเกลียว ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับแกก็เอาไม่ออกแกพยายามดึงก็ไม่ออกแล้วฮะสุดท้ายแกก็ใช้ น่าจะเป็นเครื่องมือไขควง งัดฝาหลัง พยายามงัดงัดงัดไม่ได้ทำให้ปอกอ่าปอกมะยมพังอย่างเดียวนะฮะยังทิ้งร่องรอยไว้ที่ตัวเรือนด้วย แกงัดจนหลุดออกมาทั้งยวงเลย เสร็จแล้วก็เอาไปคืนเจ้าของ เจ้าของก็มาหาผมที่ร้านก็บอกพี่ผมไม่รู้จะทำยังไงกับมันเลยเนี่ย มันงัดซะขนาดเนี้ย เปลี่ยนมะยมทั้งยวงนะฮะเปลี่ยนทั้งยวงเลย อ่า ก็ถือเป็นความซวยของเจ้าของก็แล้วกัน นะครับแนะนำนะฮะถ้าเจ้าเพื่อนคนนี้ ยังจะมายืมนาฬิกาอีก แนะนำให้ บอกให้เพื่อนเนี่ยไป ไปที่ศรีธัญญาหรือไปบ้านสมเด็จนี่แหละบ้านสมเด็จก็ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละสักวันผมคงได้เข้าไป บอกให้ไปหาหมอก่อน นะฮะแล้วไปรับยา และขอใบรับรองแพทย์เอามายืนยันด้วย ว่าไปหาเรียบร้อยแล้วแล้วจึงให้นาฬิกายืมไป นะครับเจ้าของนาฬิกาให้รีบไปทวงนาฬิกาคืนก่อนที่ยาจะหมดนะครับ เพราะหลังจากยาหมดแล้วไม่ได้ไปหาหมอต่อเนื่องคงจะรู้นะฮะว่านาฬิกาคุณจะมีสภาพเป็นยังไง คนกลุ่มนี้เขาจะรื้อนาฬิกายังไงอ่าอันนี้ผมเดานะฮะผมเดาผมไปเรื่อย เขาจะรื้อในลักษณะเลยจุดแรกที่เขาจะรื้อเลยเมื่อเปิดฝาออกมาแล้วก็คือถอดถ่านออก อ่าพอถอดถ่านออกเสร็จแล้ว ใส่ถ่านกลับเข้าไป อ่าเครื่องเดิน อ่าก็คือผ่านไปหนึ่งขั้นตอนแล้ว ขั้นที่สองก็คือถอดถ่านออก ถอดฝาออก มีน็อตกี่ตัวไขเลยเขาจะทำเป็น step step เงี้ยฮะขั้นที่สองถอดฝาออกแล้วก็ประกอบกลับเข้าเดิม ถ้าเครื่องยังเดินอยู่อีกอ่าทีนี้ก็เปิดถอดถ่านถอดฝาถอด circuit ที่อยู่ใต้ฝาตัวนี้ออกแล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมถ้ามันยังเดินอยู่อีกอ่าก็ยิ้มยิ้มย่อง ข้าเก่งเว้ย ก็จะถอดถ่านถอดฝา ถอด circuit ถอด คอยไฟออก อ่าแล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม แล้วจะถอดอย่างนี้เป็น step step มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน สิ้นสุดที่ตรงเครื่องหยุดเดิน นาฬิกาเจ๊งเมื่อไหร่มันหยุดเดินมันหยุด หยุดกิจกรรมนั้นทันทีนะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้จริงๆนะฮะอ่าอันนี้คือกลุ่มของคน จะว่าอ่ะจะจะประนามเขาก็ไม่ถูกแหละเขาก็อยากรู้อะ ถ้าอยากรู้ก็ไปเรียนเอาเลยก็สิ้นเรื่อง จะไปยากอะไรล่ะ มานั่งรื้อนาฬิกานะฮะ ถ้าเจอเพื่อนดีหน่อยเขาก็จะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดไปให้ช่างประกอบขึ้นมา แล้วก็รีบเอาไปคืนเครื่องคืนเพื่อน อ่าถ้าเจอเพื่อนแย่หน่อย เขาก็จะประกอบให้เองเลยนะประกอบแบบลวกๆอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วก็นาฬิกาไปคืน แล้วด่าสำทับด้วย อ่าด่าเพื่ออะไรด่าเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง นะฮะ ก็พอด่าไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่มีความผิด ทำให้เจ้าของนาฬิกาคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ไปซื้อนาฬิกาไม่ดีนาฬิกาห่วยๆมาหนึ่งเรือน อ่าถ้าเจอแบบนี้ก็เซ็งแล้วครับ เอาละครับอ่าก็คง หมดการโม้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ อ่าส่วนนี้ ถ้ามีเคสต่อไปผมจะแต่งให้สวยเลยอ่าจะมีวิธีแต่งยังไงผมอาจจะ แรกๆแล้วเนี่ย คิดว่าจะเอา แผ่นเรซินเคยเห็นแผ่นเรซินไหมแผ่นเรซินที่เขามาทำ ป้ายมาทำอะไรที่เป็นแผ่นพลาสติกใสๆบางๆนะตัดตัดให้เป็นรูปเลยโค้งตาม ตัวน็อตโค้งตามอย่างนี้เลยนะแต่ว่าอันนั้นเหนื่อยนะครับเหนื่อยแล้วการตัดมันก็จะต้องมีการฝนข้างฝนเสร็จแล้วมาเทียบเทียบ ไอตัวตอนฝนนี่แหละสำคัญเพราะว่าฝุ่น ฝุ่นของเจ้าตัวพลาสติกเนี่ยตอนมาเทียบมันจะลงไปที่เครื่องทันที ก็เลยไม่เอาดีกว่าใช้กระจกดีกว่าง่ายดีสะดวกด้วย นะครับก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอให้ใช้ Luminox ยังมีความสุขนะครับอย่าได้เจอเพื่อนประเภทที่ผมว่าเลย เจอก็อย่าให้ยืมเป็นดีที่สุด ให้ไปซื้อเอาเองนะฮะวิธีแก้ปัญหาก็คือถ้าเพื่อนมายืม ให้บอกไปเลยว่า นาฬิกาไม่ดีอย่ายืมไปเลยไปซื้อเองเถอะ นะครับสวัสดีครับ